เช้านะบ่าย บ่ายมาจนกระทั่งถึงเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นว่า ตอน นี่นะคะ ตอนชั่วโมงแรกตอนที่เป็นท่านผู้ช่วยท่านก็มาให้ดูอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วจะเห็นว่าแม้ในเรื่องของการที่มีการเพาะเลี้ยงสัตว์ หรือเรื่องของสิ่งต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นณบัดนั่นเหมือนกับงานปัจจุบันรวมทั้ง ท่านดรท่านหนึ่งที่ท่านไปทำ งานสมภพของท่านเองจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง หรือไม่ว่าเป็นเรื่องของการอยู่อย่างพอเพียงอะไรก็ตามแต่นั่นจะเห็นว่าอันนั้นคือชีวิตปัจจุบันนะที่เกิดขึ้นณวันนี้ ทีนี้ พอต่อมาเป็นอาจารย์มานินีนะคะ ก็มาบรรยายให้เห็นนั่นคือภาพรวมของสิ่งมีชีวิตนะที่อยู่บนโลกนี้นะอยู่อย่างไร แต่ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ที่อาจารย์มานินีอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันคงไม่ได้อยู่สบายเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกงั้นแล้วนะเพราะมันจะมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเกิดขึ้นมากมายนะเพราะฉะนั้นถ้าจะถาม ทีนึงก็คือเมื่อเช้าใครดูโลกหมุนของอาจารย์มานินีแล้วบอกได้ไหมว่าอาจารย์โลกหมุนของอาจารย์เป็นอะไร เป็นอะไร โลกที่หมุนเนี่ยเหมือนอย่างอันเนี้ยกำลัง สองอันที่หมุนเนี่ยมันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนอะไรนะ โอเค อันนั้นเป็นทวีปณปัจจุบันที่เห็นว่าในระบบ ecosystem หรือของโลกของเรา biosphere เนี่ยมันคืออะไร แต่ ที่กำลังให้เห็นดูตรงนี้นี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นสองรูปภาพที่เคลื่อนไหวอยู่ขณะนี้กับชั่วโมงที่แล้วนี่จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เปรียบอีกทีนึงทีนี้เราจะมาดูอย่างที่บอกว่า โลกเราเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเราเนี่ยจะพูดจริงๆแล้ว ที่อาจารย์มณีได้อธิบายมานั่นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นในระบบต่างๆ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรมากระทบ ก็คงจะเป็นไปอย่างนั้น แต่ณปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้ที่กำลังจะบอกให้เข้าใจก็คือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและรวดเร็วด้วยนะเพราะฉะนั้นอาจจะได้ยินทุกคนอาจจะได้ยินอ่ะวันนี้เกิดพายุนะที่นู่นที่นี่เกิดน้ำท่วมที่นี่เกิดแผ่นดินไหวที่นี่ อันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นรวดเร็ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อ สิ่งมีชีวิตนะที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะเมื่อเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโลกเนี่ยนะมันเกิดขึ้นมาอย่างไร แล้วมันจะมีผลต่อ ความหลากหลายทางชีวภาพ หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยอย่างไรนะคะนั้นอันแรกเลยที่จริงแล้ว เราแจกหนังสือไปในสมุด ในซองเนี่ยนะคะหนังสือนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดนะทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะไปเร็วๆนะคะ จะมีเรื่องของหลายอย่างที่ทำแล้วก็อาจจะเป็นบางอย่างที่ หลายคนอาจจะไม่ได้เข้าไปสัมผัสณวันนี้ แต่จะเป็นเรื่องของการงานหรือโครงงานที่ทำอยู่ในตรงนี้เนี่ยนะคะนั่นเป็นอันหนึ่งที่จะมีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่ทันนะเวลานี้ที่จะอธิบายก็ขอให้กลับไปดูในหนังสือนะคะเราจะมีหนังสือ ที่จะให้เห็นว่าในสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้เป็นอย่างไรนะแล้วเรามีความจำเป็นอย่างไรที่เราจะต้องมา introduction ให้เข้าใจก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราลงไปใน การที่ทำภาคสนามปฏิบัติกันจริงๆเนี่ยเราจะแยกเป็นกลุ่มๆแล้วเราจะทำแต่ทรัพยากรแต่ละตัวนะที่อยู่ในระบบนิเวศนะที่อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศนะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ได้สัมผัสกับทุกสิ่ง แต่ทุกคนจะสัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วในบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่เราต้องคงรักษามันให้คงอยู่ต่อไปเนี่ยนะเราควรจะทำกันอย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกแล้วในเรื่องนี้เนี่ยจะมีอยู่ในหนังสือนะคะมีหนังสือถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวตามไปได้เพราะฉะนั้นครูจะไปเร็วๆน่าจะใช้เวลาไม่น่าจะเกินสัก45 นาทีนะคะแต่ว่า อาจจะนานเกินไปสำหรับพวกคุณก็ได้นะคะแต่นี้ก็ไม่เป็นไรทีนี้อันหนึ่งที่เราจะบอกว่า เรามาดูว่าโลกเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะเพราะนี้เราจะมาดูครั้งแรกเลยในแรกเลยว่าโลกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนี่ก็เป็นทั่วไปที่จะเห็นว่าในโลกของเราเนี่ยที่มัน มีการแบ่งชั้นนะของโลกมีทั้งที่เป็นอยู่ในหลายชั้นด้วยกันเพราะฉะนั้นจะเห็นตรงนี้ก็คือ มีแกนนะคะมีเนื้อ นะเนื้อโลกแล้วก็มีเปลือกโลก เปลือกโลกนี่แหละที่มันขยับขยับกันอยู่เรื่อยแต่แกนที่อยู่ตรงข้างในเนี่ยมันก็มีความสำคัญเพราะแกนเนี่ยมันเป็นเกิดจากการหลอมเหลวที่อยู่ข้างในของแร่ธาตุต่างๆที่อยู่นะในส่วนตรงนี้เพราะฉะนั้นเห็นว่านี้เป็นลักษณะชั้นของโลกซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้นะคะไม่ได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว หายไปอย่างไรก็ไม่ใช่มันก็คงยังอยู่มีแกนมีเนื้อแล้วก็มีส่วนที่เป็นเปลือกโลกนะที่มีอยู่นี่คือลักษณะของโลกทั่วไปที่เรายืนอยู่ตรงนี้ณปัจจุบันนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่เรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอว่าแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟระเบิดเรื่อยก็ตามแต่เนี่ยมันจะเกี่ยวพันกันอยู่ใน3ส่วนไม่ว่าจะเป็นแกนไม่ว่าจะเป็นเนื้อแล้วก็เป็นเปลือกโลกที่มันขยับเนื่องจากผลของสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นส่วนของเปลือกโลกที่จะแบ่งได้เป็น2ส่วนก็คือภาคพื้นทวีปที่เรียกว่า continental crust นะตรงนี้เป็นภาคพื้นทวีปนะแล้วก็อีกอันนึงเป็น oceanic crust อันนี้ก็เป็นใน ทะเลและมหาสมุทรนะตรงนี้จะมีผลในส่วนนี้นะที่เป็น ด้านที่เป็นเปลือกโลกทั้งหมดนะคะนี่เป็นลักษณะทีนี้ อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าโลกเราเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีการหลอมเหลวมีความร้อนอยู่สูงเพราะฉะนั้นมันจะมีการผ่องถ่ายหรือถ่ายเทพลังงานจากในส่วนที่ในแกนกลางออกไปนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ตัวอย่างก็คืออย่างที่บอกว่าเกิดภูเขาไฟระเบิดตรงนี้เนี่ยที่จริงมันคือการถ่ายเทพลังงานจากแกนของโลกนี่เองนะโดยปกติก็จะมีอยู่นะจะมีอยู่ทั่วไปแล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าประมาณ 23 ล้านปีจะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะที่เป็น มากมายครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้คิดว่าคงไม่ใช่แล้วนะเพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากกฎกระทบ เยอะแยะมากมายครั้งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกายภาพของโลกเรานะซึ่ง มันเป็นความจริงนะที่อยู่ณปัจจุบัน ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อเรารู้ว่าส่วนประกอบของโลกเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้กว่าจะมาเป็นโลกในปัจจุบันอย่างที่เห็นเป็นที่อาจารย์วรณีทำเป็นแผ่นทวีปทั้งหมดนะที่เห็นอยู่เนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างและเกิดขึ้นอย่างไร คิดว่าหลายคนคงจะอาจจะรู้แล้วนะ แต่ว่านี่เป็นการทบทวนอีกนิดนึงเพื่อให้เข้าใจในบางส่วนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่เป็นยุคนะเป็นสมัยอยู่อย่างระยะแรกเลยเป็นยุคที่เรียกว่าเพอร์เมียนนะก็ประมาณ225 ล้านปีมาแล้วเนี่ย แผ่นทวีปหรือทวีปที่เราเห็นปัจจุบันนี้มันเป็นแผ่นเดียวแผ่นใหญ่ที่เราเรียกว่าแพนเจียจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อมามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของแผ่นทวีปแผ่นใหญ่เนี่ยมันแยกออกมาเป็นส่วนบนและส่วนล่างเรียกว่าลอเรเซียกับกอนวันเดอร์แลนด์นี่ก็ประมาณ 200 ล้านปีตรงยุค ตรงนี้เราเรียกว่าไทรแอสซิกนะจะเห็นในส่วนตรงนี้ เสร็จแล้วจากประมาณ 200 ล้านปีมาเหลือ 135 ล้านปีมาเนี่ยมันถึงยุคจูราสสิกที่เรามักจะได้ยินเสมอคือมียุคไดโนเสาร์นี่แหละ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนของแผ่นทวีปเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่สำคัญถ้าใครสังเกตเห็นตัวนี้แผ่นตัวนี้เนี่ยนะคะอันนี้เป็นแผ่นทวีปที่อยู่ด้านล่างอยู่กอนวันเดอร์แลนด์แต่พอมีการเปลี่ยนแปลงจะเคลื่อนขึ้นไปเป็นส่วนตรงนี้ แล้วก็ พอมาถึงประมาณ 65 ล้านปี ตัวนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นไปในที่สุดที่จะขึ้นไปชนตรงนี้ใครรู้บ้างว่าขึ้นไปชนตรงนี้แล้วเป็นอะไร และแผ่นทวีปตรงนี้ มันเป็นอะไรณปัจจุบัน เป็นอะไรนะ ออสเตรเลียอยู่ข้างล่าง ขึ้นไปชนแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเทือกเขา ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก นะฮิมาลัยเพราะนั้นจะเป็นออสเตรเลียไหม ไม่ใช่ไม่ใช่นะเพราะนั้นก็จะเป็นชนกันเป็นนี่ก็เป็นอินเดียเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูทวีปปัจจุบันนะก็นี้ก็คือ นี่คือ ลักษณะของทวีปปัจจุบันที่มีการเคลื่อนหมายที่เคลื่อนไปลักษณะอย่างนี้ไป ตั้งแต่เมื่อประมาณ 225 ล้านปีมาจนถึงณปัจจุบันที่เป็นนี้นี่คือ เคลื่อนขึ้นไปในส่วนตรงนี้นะเพราะฉะนั้นจะมีแผ่นนะที่เป็น ส่วนที่เป็นส่วนประกอบก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นลักษณะของ ทวีปนะที่เห็นอยู่ที่แผ่นทวีปก็จะเห็นว่ามันจะ มีรอยเส้นตรงนี้เนี่ยตรงนี้ที่เกิดขึ้น ตรงนี้มันก็คือรอย เส้นที่มีการเคลื่อนของแผ่นเปลือกโลกที่เกิดขึ้นไอ้ตรงนี้ล่ะนะที่มันจะมีผลที่เกิดขึ้นกับเรื่องเวลา เรามักจะได้ยินว่ามีแผ่นดินไหวนะมีภูเขาไฟระเบิดตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเพราะนั้นเราจะเห็นว่าจากแผ่นตรงนี้ที่สำคัญที่นี่คือลักษณะของเพลทเส้นเพลทที่เกิดขึ้นแล้วก็เรามักจะได้ยินอยู่ปัจจุบันข่าวแทบทุกวันว่าวันนี้มีแผ่นดินไหวที่ตรงนี้นะสมมติว่าที่ในแถว อินโดนีเซียสุมาตราเมื่อวานวันก่อนก็เกิดที่สุมาตราแล้วเมื่อสักเดือนก่อน หรือในช่วงก่อนก็อาจจะเกิดแถวที่เป็น ทางทวีปอเมริกาใต้อะไรตรงนี้ก็จะมีนะครับจะเห็นได้ว่า เส้นตรงนี้เป็นเส้นที่เกิดวงแหวนแห่งไฟเนี่ยนะคะที่จะมีอยู่ก็แล้วที่ทำเป็นแหลมๆเนี่ยแปลว่าตรงนี้ยังเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังคือยังมีภูเขาไฟที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะประเทศไทยอยู่ตรงนี้ประเทศไทยที่ดูในแผนที่ตัวนี้อาจจะมองดูใกล้แต่จริงๆเราอยู่ค่อนข้างไกลนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะมากหรือน้อยหรืออาจจะมีการเคลื่อนที่ของแผ่นต่างๆเนี่ยก็จะพบว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ประมาณทุกปีนะคะเพราะฉะนั้นนักธรณีวิทยาก็จะสำรวจกันอยู่ตลอดเวลานะคะในส่วนนี้จะเห็นนะอันนี้ก็จะเป็นเห็นว่าอันนี้คือความจริงที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรก็คือสิ่งที่ตามมาก็คือภัยพิบัติจากธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะอันนี้ถือว่า ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงเลยเกิดขึ้นแน่ๆนะแต่ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะบางอย่างก็คำนวณได้บางอย่างก็อาจจะคำนวณไม่ได้โดยเฉพาะแผ่นดินไหวเนี่ยนักธรณีวิทยาบอกคำนวณไม่ได้เลยว่า จะไหวถี่เท่าไหร่อะไรยังไงนะแต่ว่าวัดได้แต่คำนวณว่าจะเกิดถี่เกิดห่างอะไรอย่างนี้ยังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูที่ว่าภัยพิบัติเหล่านี้จะมีผลอย่างไรต่อโลกเราเนี่ยนะ อันแรกเลยคือแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดนะอันนี้ก็ที่จริงแล้วแผ่นดินไหวเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างที่เราได้ยินตลอดเวลานะคะ ภูเขาไฟระเบิด ที่จริงแล้ว มันคือส่วนที่เป็นการผ่องถ่ายพลังงานจากภายในของแกนโลกขึ้นมาพอผ่องถ่ายพลังงานก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาแล้วสิ่งที่ตามมาถ้าเกิดในทะเล นะในรอยที่เป็นที่เห็นรอยเลื่อนเมื่อกี้เนี่ยที่เราให้ดูเนี่ยมันก็จะเกิดสึนามิคือเกิด น้ำนะที่ขึ้นมาในส่วนที่เป็น คลื่นยักษ์ขึ้นมาในส่วนตรงนั้นอันนี้ก็เป็นรอยที่อย่างเมื่อกี้นี้เช่นเดียวกันก็คือก็บริเวณที่จะเกิด เป็นส่วนที่มีแผ่นดินไหวแล้วก็มีภูเขาไฟระเบิดคือ Ring of Fire หรือวงแหวนแห่งไฟตรงนี้ก็คืออันเดียวกับเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นลักษณะคืออันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเกิดขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็จะได้ยินกันอยู่ตลอดเวลาแล้วจะได้ยินถี่ขึ้นนะในตรงนี้ทีนี้อย่างที่บอกแล้วพวกนี้ถ้าเกิดหนักๆขึ้นมาไม่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรืออะไรก็ตามแต่เกิดสึนามิเนี่ยแน่นอนล่ะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันถูกผลกระทบมากมายนะคะเพราะฉะนั้นบางชนิดอาจจะถูก พัดถูกทำลายถูกอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ สูญหายหรือถ้ามีอยู่น้อยมากอาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ตรงนี้ก็แล้วแต่นะเพราะจะเห็นได้ว่า โอกาสที่จะเกิดขึ้นโดยที่เป็น ธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหตุผลตรงนี้ทีนี้นอกจาก เมื่อกี้นี้ที่เป็นเหตุผลที่เราบอกว่ามันเป็นจากผลของการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกของผิวโลกหรือในใจกลางแกนของโลกก็เช่นเดียวกันที่มันมีอีกอันหนึ่งที่เราจะเห็นเดี๋ยวนี้จะได้ยินบ่อยเลยนะว่าอ้าวพายุพัดที่นี่หมดไป200 200 หลังคาเรือน 3,000 หลังคาเรือนในที่บ้านเราถี่มากได้ยินไหมคะจะได้ยินอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้เราก็มาดูที่ว่าไอ้พายุที่ว่าของเราเนี่ยยังเป็นพายุเล็กน้อยนะที่เราเรียกพายุฤดูร้อนเท่านั้นเองยังไม่ใช่พายุที่เป็นมหันตภัยที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับ สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ที่จริงแล้วพายุที่เป็นมหันตภัยยังมีอีกเยอะมากมายแล้ว ใหญ่ยิ่งกว่าที่เราเจออีกนะของเราเนี่ยก็จะเจอถือว่าน้อยเพราะฉะนั้นในพายุเนี่ย เป็นพายุที่เรากำลังจะพูดถึงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งที่สำคัญก็คือ การเกิดพายุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของ อุณหภูมิที่เกิดจากบรรยากาศนะ จากที่บรรยากาศที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวแล้วมันส่งผลกระทบเข้ามาเพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ข้างบนเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เห็นสีฟ้าๆนี่คืออุณหภูมิต่ำหรือเย็นเคลื่อนตัวลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะมาดันเอา บริเวณของอากาศที่อยู่ด้านพื้นดินซึ่งส่วนใหญ่จะร้อนเนี่ยนะดันขึ้นไปมันก็จะหมุนขึ้นไปนี่ถ้าเกิดความต่างระหว่างอุณหภูมิสองกลุ่มตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกิด เป็นพายุนะที่เกิดขึ้นถ้ายิ่งต่างกันมากเท่าไหร่การเกิดยิ่งรุนแรงมากเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ภาวะของเรานะปัจจุบันที่เราจะรู้จักกันหรือได้ยินกันคือภาวะโลกร้อนเนี่ยนะก็จะมีผลต่อการที่ทำให้เกิดพายุมากขึ้นแล้วเวลาเราจะได้ยินว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเราไม่ค่อยจะได้ยินเนี่ยว่าเอาแล้วนะเดี๋ยวมีแรงกดอากาศต่ำจากเมืองจีนลงมาเดี๋ยวนี้เราต้องระวังเพราะบอกแรงกดอากาศต่ำจากเมืองจีนพัดเข้ามาประเทศไทยเอาอีกแล้ว ทวีป ภาคไหนจะโดนก่อนนะตรงนั้นส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ก็ลองสังเกตดูเพราะนั้นนี้จะเป็นอีกอันนึงนี่คือเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของส่วนที่เป็น ภาคพื้นแผ่นดินของเรานี่เองนะทีนี้เมื่อเรารู้นี่คือการเกิดพายุเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็มาดูซิว่า พายุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นได้ในรูปแบบไหนบ้างนะฮะในทั่วไป ที่จะบอกว่าเป็นมหันตภัยยังไม่ใช่ของเรานะฮะมันก็จะมีพายุหมุนเขตร้อนที่เราเรียกว่า tropical cyclone นะ อันนี้ความเร็วสูงสุดมันจะอยู่ที่ 118 กิโลเมตรถึง 239 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ นี้อย่างความเร็วสูงสุดของพายุที่เกิดขึ้นบริเวณนี้เนี่ยถ้าเกิดในที่หนึ่งจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะได้ยินว่าวันนี้พูดถึงไซโคลนบางคนพูดถึงเฮอริเคนนะหรือบางคนพูดถึงอันอื่นอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันจะอยู่ที่บริเวณที่เกิดอย่างไต้ฝุ่นเนี่ยเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกนะแปซิฟิกนี่ ถ้าไซโคลนอยู่ในมหาสมุทรอินเดียนะเพราะฉะนั้นเราก็จะนึกถึงภาพแผ่นทวีปของเราว่าเกิดที่ไหนเฮอริเคนก็อยู่แถบอเมริกาเหนือเพราะจะเห็นได้ว่า อาจจะมีเฮอริเคนขึ้นทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาอะไรที่จริงแล้วมันก็คือพายุหมุนเขตร้อนที่เรียก tropical cyclone เนี่ยความเร็วขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะนี่เป็นเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนนะที่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของเฮอริเคนนะตัวอย่างเฮอริเคนที่เกิดขึ้นที่หมุนเข้านี่จะเห็นอยู่ทางด้านทางตอนใต้ที่อยู่ทาง ส่วนที่เป็นของทวีปอเมริกาอยู่ตรงนี้จะเข้าไปนะแล้วก็จะมีบางตอนตรงนี้ทวีปอเมริกาตรงนี้แล้วก็จะมีบางตอนบางส่วนถ้าเข้าชายฝั่งตรงนี้จะเป็นเฮอริเคนนะคะอันนี้นี่เป็นเฮอริเคนส่วนอันนี้จะเป็นถ้ามาอยู่ทางด้านมหาสมุทรอินเดียจะเป็นอีกอันหนึ่งนะถ้าเป็นทางนี้นะถ้าเป็นทางด้านแปซิฟิกก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนี้จะเป็นลักษณะของการเกิด พายุนะที่เกิดขึ้นนะคะ นี้มาพอมาเมื่อกี้เราพูดถึง พายุโซนร้อนอีกอันนึงที่เราไปพูดถึงพายุโซนร้อนที่เรียกว่า tropical storm บ้างเนี่ยนะคะ อันนี้จะเห็นว่าความเร็วจะต่ำลงคือจะประมาณโอ้โทษ ประมาณ63กิโลเมตรถึง117กิโลเมตรต่อชั่วโมงพวกนี้จะมีสัญลักษณ์ของเขาเวลาเขาจะเกิดเหมือนเกิดจะเกิดพายุนี่จะมีสัญลักษณ์อันนี้เรียกสัญลักษณ์คือ S อันนี้ไม่จัดว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนนะแต่เป็นพายุโซนร้อนเมื่อกี้พายุหมุนเขตร้อน tropical cyclone ก็ความเร็วจะต่ำเร็วขึ้นมาอีก มาถัดมาคือพายุ depression depression นี้ก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึงแล้วเราจะได้ยินบ่อยๆบ้านเราเนี่ย อ้าว depression เข้าละทางตอนเหนือตอนใต้ตอนอะไรก็ตามแต่เพราะนั้นความเร็วสูงสุดประมาณ62กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็น D อันนี้ก็ไม่จัดว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนแต่เมื่อไม่นานนี้นะฮะ ของบ้านเรา รู้สึกวันนั้นบอก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่แถวทางแถบ อีสานในที่ไหนไม่รู้เพราะนั้นอันนี้เกินกว่า depression อีกนะ ในส่วนตรงนั้นก็จะเห็นได้ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะของพายุของเราเพราะในบอกถ้า depression เข้าเนี่ยเราคิดว่ามันแย่แล้วนะในตรงนั้นแต่ปรากฏว่าเมื่อสักเดือนก่อนเนี่ยที่ depression ที่พายุฤดูร้อนที่โซนร้อนเข้าเนี่ย80กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะตรงนั้นที่จะเห็นได้ว่าอันนั้นเป็นพายุธรรมดา อีกอันหนึ่งคือทอร์นาโดนะทอร์นาโดนี่จะเกิดขึ้นในบนบกในทวีปอเมริกาเช่นเดียวกัน การเกิดพายุใน ทุกภาคส่วนเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างมวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนที่สัมพันธ์กันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นทอร์นาโดเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้ามันเป็นทวีปอเมริกาความเย็นจะมากขึ้นทั้งอุณหภูมิความร้อนอะไรมันจะต่างกันในส่วนตรงนี้เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าความรุนแรงของทอร์นาโดหรืออะไรก็ตามแต่สามารถพัด มีพลังพัดหมุนเอา รถ truck ขึ้นไปเป็นคันๆหรืออะไรก็ตามแต่นี่จะเห็นได้ว่านี่เป็นลักษณะของพายุที่เกิดขึ้นจากมวลอากาศที่มันสัมพันธ์กันอยู่ตรงนี้คือเย็นสีน้ำเงินนี่เป็นมวลอากาศเย็นแล้วก็ มันก็จะดันพอนี้หนักกว่าก็จะดันลงมาแล้วทำให้เกิด มวลอากาศร้อนเนี่ยดันขึ้นไปข้างบนก็ทำให้เกิดพายุนะอันนั้นเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหลีกเลี่ยงไม่ได้นะถึงแม้จะป้องกันแก้ไขยังไงก็ต้องระวังแต่ที่จริงแล้วเนี่ย เราอาจจะช่วยในการป้องกันได้เดี๋ยวเหตุผลคือจะเห็นได้ว่าขณะนี้ภัยพิบัติจากธรรมชาติมันรุนแรงนะรุนแรงขึ้นทุกวันเมื่อก่อนเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีถึงได้ขนาดนี้แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่า มันเกิดขึ้นเร็วเกิดขึ้นเยอะนะทีนี้มันเกิดจาก เหตุผลว่ามันคืออะไรล่ะทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากมายขนาดนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่เกิดการกระทำของมนุษย์นี่เองคือภัยพิบัติจากการกระทำของมนุษย์นั้นมันจะมีอะไรบ้างก็คือ เมื่อเช้าก็ได้พูดกันไปแล้วว่าเรื่องภาวะโลกร้อนนะ หรือภาวะเรือนกระจกนะเช่นเดียวกันอาจารย์มณีก็อาจจะเกริ่นไว้บ้างนิดหน่อยภาวะโลกร้อนแม้แต่ทางผู้ช่วยก็พูดไปเรื่องภาวะโลกร้อนมันนี้จะมีผลเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมนะของสภาพแวดล้อมในของเราเช่นเดียวกันก็จะมีผลในต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะที่อยู่ในบริเวณต่างๆเหล่านั้นนะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่ามันภัยพิบัติที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เนี่ยมันมีอะไรนะสาเหตุก็คงจะเป็นสิ่งที่เราทำนั่นเองเป็นต้นว่ามีอะไรบ้าง pollution ต่างๆควัน จากท่อไอเสียหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของ พวก ส่วนที่เป็น กัมมันตภาพรังสีเลยที่ตามโรงงานต่างๆนะหรืออะไรก็ตามแต่นี้จะเห็นได้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด ภาวะโลกร้อนเกิดมากขึ้นตรงนี้นะถ้าเราทำตรงนี้มากขึ้นเราใช้มากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้เกิด ภาวะ โลกร้อนมากขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของ พายุบ้านเรานะพายุฤดูร้อนนะที่เป็น ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยจะเห็นได้ว่า เวลาเราพูดถึงพายุฤดูร้อนเราย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งคือมันเกิดพายุฤดูร้อนเมื่อก่อนเราไม่เคยเห็นว่ามันเยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าในปัจจุบันที่มันเกิดเยอะขนาดนี้แล้วเราก็จะรู้สึกว่าอย่างเมื่อเดือนที่แล้ว 41 องศา 40 องศา นะหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นบางแห่งอาจจะถึง4รู้สึกเป็นจังหวัดหนึ่งที่อาจจะมากกว่า 40 องศาแต่คุณจำไม่ได้ว่าที่ไหนนะเพราะนั้นสิ่งนั้นก็ตามก็คือสิ่งที่ตามมาคือทำให้เกิดพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นพายุฤดูร้อนที่เป็นบ้านเรานะคะที่เกิดขึ้นในบ้านเรานี่เองที่เห็นในจังหวัดไหน ในแต่ละแห่งนี่เป็นภาษาไทยนี่คือรถพ่วงนี่เพราะนั้นจะเป็น ตัวอย่างที่เห็นว่ามันเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เช่นเดียวกัน พายุฤดูร้อนก็เกิดจากผลของเมื่อกี้นี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดจาก การที่เราทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกหรือโลกภาวะโลกร้อนเนี่ยที่จริงมันคืออันเดียวกันเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นนะตรงนั้นก็ทำให้เกิด เหตุผลที่บ้านเราทำไมถึงมีพายุฤดูร้อนเยอะขึ้นนะเพราะนั้นเราจะมาดูว่าภาวะเรือนกระจกหรือภาวะโลกร้อนหรือ greenhouse effect ที่เราพูดถึงนี่นะมันคืออะไรนะ สำหรับภาวะเรือนกระจกนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินและรู้แล้วว่ามันคือการที่รังสีจากความร้อนจาก ดวงอาทิตย์นะส่งมากระทบมาตกลงมากระทบที่พื้นโลกเสร็จแล้วมันจะต้องสะท้อนกลับแต่ในขณะที่สะท้อนกลับเนี่ย มันสะท้อนกลับไม่หมดมันตกกลับลงมาใหม่ เมื่อการตกกลับมาใหม่ส่วนหนึ่งคืออาจจะสะท้อนออกไปแต่บางส่วนต้อง สะท้อนกลับเข้ามาใหม่เนื่องจากว่ามันอาจจะมีชั้นบรรยากาศที่กั้นอยู่ในลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ พื้นผิวหรือพื้นของโลกเราเนี่ยมันได้รับความร้อนเพิ่มมากขึ้นจากเดิมในส่วนของรังสีที่มันควรจะขยับมันควรจะเคลื่อนกลับไปเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะทำให้เกิดทีนี้เรามาดูว่าการที่เกิดมาปรากฏการณ์ของ Greenhouse Effect เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะ มันก็จะมีก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญที่มันถูกสะท้อนกลับเข้ามานะสะท้อนกลับเข้ามาเวลามันควรจะออกไปแล้วมันไม่ผ่านออกไปเนี่ยมันกลับเข้ามามันก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดที่สำคัญก็มีคาร์บอนไดออกไซด์นะมีมีเทน แล้วก็มีไนตรัสออกไซด์ที่สำคัญเป็นหลักๆตัวนี้นะคะ นั้นลักษณะเหล่านี้เนี่ยนะที่เห็นเนี่ย นอกจากตัวนี้ที่มาจากในธรรมชาติมีคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนนะแล้วมีไนตรัสออกไซด์มีโอโซนแล้วยังมี สารบางตัวที่เกิดนะขึ้นคือ CFC นี่นะคะ พวกนี้เนี่ยที่มาจากที่เราใช้พวกสเปรย์พวกตู้เย็นนี้ตู้เย็นหรืออะไรก็ตามแต่ก็จะไม่ให้ใช้สารเหล่านี้ก็จะลดสารเหล่านี้เพราะพวกนี้มันจะมีผลกับต่อบรรยากาศนะของบ้านเราอันนี้ก็ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกได้ในส่วนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันการเพิ่ม ภาวะเรือนกระจกบ้านเราทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ โดยปกติแล้วมันควรจะเห็นแล้วจะสะท้อนกลับถ้าดูจากรูปตัวนี้ก็คือจะสะท้อนกลับขึ้นไปในส่วนที่บางอันก็ถูกดูดซึมมาทำให้โลกอบอุ่นขึ้นบางอันก็สะท้อนกลับแต่ว่าในภาวะโลกร้อนเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้จะเห็นแรงหักเหที่กลับมานี่คือส่วนที่มันสะท้อนกลับมาที่โลกเรา